プレーのーのパフォマンスの方はどう思いますかあいや,やっぱりいつも練習の時から非常に良かったと僕は思ってますし、あとは日々の練習の取り組み方っていうのを本当に、えー、しっかりやってくれてるので、だから、まあ、僕はあの、ねえーと、チャンプから変わったとしても、安心して、えー、見れてるなっていう感じもありますし、パフォーマンスも非常にいいんじゃないかなと。 ก็พูดถึงซื้อภาพนะน้องก็ทําได้ดีนะและอยากหนึ่งก็เห็นจากการซ้อมทุกวันเนี่ยแต่วันแต่วันน้องก็ทําตามที่เราตั้งเป้าหรือตั้งเป้าหมายไว้นะครับแล้วก็ถึงจะมาเปลี่ยนกับชั้นไปเนี่ยโดยทั้งตรงไปเล่นเนี่ยก็ไม่มีความเป็นห่วงมากหรือเกิดมีเกิดความถึงว่าจะมาเปลี่ยนในชั้นนะไม่มีความห่วงในตัวจนล่าสุดมั่นใจกับน้องครับยายพูดถึงอาทิตย์บุตรจินดาแล้วก็ดุมบุญญาครับเหมือนจะวันนี้ได้เล่นอย่างโดยเฉพาะดุมบุญญาได้เล่นยาวด้วยอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นเกมเล็กๆด้วยดุมูง่าเนย

แล้วนุกก็คือเข้าใจว่าสถานการณ์ที่เราลงไปเล่นเนี่ยด้วยสภาพอากาศเป็นองนี้ยนุกก็ใช้สถา,าน,น,นการณ์นั้นแล้วเล่นฟุตบอลได้เป็นประโยชน์ครับอีกคนที่จะพูดถึงไม่ได้เลยคือสุภาชาติเดชสองเจ้าสามประตูวันนี้ยเกิดจากการยืนถูกที่ถูกเวลาของเขาตรงเนี้ยได้มีการแบบฝุดฝ่อหรือเทหรือยังไงก็บ้างครับรรประตัวอ้ามเขียวโนอตัเต็งเต็งด้วมาโพซิชั่นดีด้วยสิการ์มินก็ดีด้วยสิเาเลนี่นั่งับ なんかチームとか練習とかなんかと別なのがら、まず、あ、か、ね、これが彼の能力だと僕も、まあ、ずっと思ってるので、ま、だそれがね、ちゃんと結果も出て、ね、得点も取れてっていう形になってるんで、まあ、僕は本当に彼の能力が高いとずっと言ってるので、だからそれが本当に結果につながっててね、まあ、素晴らしいなと思います。 ก็โค้พูดตลอดเลาว่าอาร์มเป็นน ouais, ักเตะที่อัศจรรย์นะครับคือด้วยผลงานหรือว่าผลกาข่งขันที่อารมเนสามารถทําได้ต่อเนื่องนะครับก็ไม่ไม่ไม่เรียกไปวาเราเป็นนกะที่ไม่ไม่ได้ดีแล้วเป็นนักเตะอัศจรรย์ตามที่ผพูดมาตลอ่หมอเกันนตัว่ง่คอวมันก็อัน้ก็าก็ัาตางสดส้มมาล 正確には確認できていないので,で,で、試合終わったらまたちょっと痛くなってるっていう部分もあると思うので、そこをしっかり見ながら、次の試合に準備したいなと思います。<music>